สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Vigo นะฮะ คันนี้อัปเกรดหลอดไฟหน้าใหม่นะฮะ ให้มีความสว่างกว่าเดิมเป็นหลอดตัวท็อปนะฮะ จาก GPNE ฮะ ตัวนี้ฮะ สว่างกว่าเดิม 5 เท่านะฮะ หลอดไฟ GPNE เป็น H4R2 ฮะ รับประกันถึง 3 ปีเต็มนะฮะ เดี๋ยว step แรกให้ช่างเปิดเลยฮะ นี่ครับ เปิดเป็นแสงสีขาว 6,000 Kelvin Color นะฮะ ตัวนี้ถูกต้องตามกฎหมายฮะ เป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะ ปิดเปิดใหม่อีกทีฮะ ปิดเปิดใหม่จะเป็นแสงสีเหลือง 3,800 Kelvin Color ใช้สำหรับฝนตกหนักหมอกลงจัดๆนะครับ มองทางไม่ชัด สีเหลืองนี่ตัดภาพได้สวยมากเลยนะครับ ทุกคันติดตั้งกับเราเราตั้งไฟให้ฟรีนะฮะด้วยเครื่องตั้งไฟมาตรฐานกรมการขนส่งทางบกนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าไฟที่พุ่งออกไปนะฮะแบบนี้ฮะสีเหลืองเราสังเกตดูโน่นนะฮะจะเป็นเส้นตรงนะฮะมีเส้น cut off ในตัวเดี๋ยวช่างเบิร์ดไอช่างก๊อฟดึงตัวตั้งไฟออกไปหน่อยฮะเราจะเห็นว่านี่ฮะไฟจะต่อเนื่องจากขวาไปซ้ายนะครับ แบบนี้ปิดเปิดใหม่ครับพอปิดเปิดใหม่จะได้เป็นแสงสีขาวแบบนี้ฮะคมชัดนะครับยกไฟสูงฮะยกไฟสูงนะครับ ก็จะเปิดม่านแบบนี้ฮะโอเคนะครับ แบบนี้ฮะรับประกันยาวนานถึง 3 ปีเต็มนะฮะ 3,490 เท่ากันทั่วประเทศนะครับสำหรับหลอด GPNE นะฮะรับประกันยาวนานนะสำหรับใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมใน Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ รวมถึง YouTube Studio ฮะลาไปก่อน สวัสดีครับ